นี่แหละครับคือหนุ่มนาพาเพลินปรบมือพี่ครับถอยนิดนึงชื่ออะไรครับนามสกุลอะไรบอกเลยครับ
บอกไป
หนุ่มนาพาตา
หนุ่มนาพาเพลินนี่แล้วถามจริงๆเป็นคนที่ไหนครับ
คนทุกที่ครับที่ไหนก็เป็นคน
พี่ถ้ารู้ว่ากระท่อมมันดีจะไปกินเยอะเนอะ
เขาไม่ดื่มไม่ดื่ม
จะไปถอยไปไหนนักหนาเนี่ย ยืนตรงนี้แล้วก็คุยตรงนี้
ไอ้แจ๊ดที่แขกรับเชิญ
ก็เดี๋ยวคุยสักพักถ้าไม่ห้ามก็เดี๋ยวถึงถุงปุ๋ยแน่เลย
ไอ้เหี้ยกระชากอย่างกับตาชัยไอ้สัตว์ รู้หรือเปล่าว่าตอนนี้มีคน cover พี่เยอะแยะมากมายเลย และพวกผมก็ตามดูด้วยยังไงก็แล้วแต่นะครับวันนี้เป็นเกียรติกับรายการมากๆเอาพวกเราปรบมือพี่หน่อยขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับเชิญเชิญเชิญขอบคุณมากเลย
ไปไหนแล้วโอเคแล้วพี่ขอบคุณมาก
ไอ้เหี้ยก็
วันนี้อุตส่าห์มาไป
หมดแล้ว
โอเคแล้วพี่
ขอบคุณมาก
ทำไมอ่ะ
ยัง
เอาไป
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ตอกส้นยังไม่ทันศึกเลย